สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีมีนทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสี่ เมษายน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนพฤศจิกายนปี หกสาม นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ก็จะหยิบได้เป็นไพ่ High Priestess นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าไพ่ราชินีพระจันทร์ ไพ่ของความสวยงาม ผู้หญิงที่สวย ผู้หญิงที่ทำตัวลึกลับนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีอารมณ์อ่อนไหวนะคะ เซนซิทีฟง่าย และคุณผู้ชายนะคะ ก็จะได้พบเจอผู้หญิงที่สวย อาจจะได้ติดต่อประสานงาน หรือได้พบเจอตามสถานที่ต่างๆ ที่คุณเจอเธอแล้วจะสะดุดตานะคะ ช่วงนี้อาจจะมีพรสวรรค์ หรือว่า ชอบ มีอารมณ์ศิลปะศิลปินอยู่ไม่น้อยนะคะ ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับแฟชั่น ความสวยความงาม ก็จะดีนะคะ มีโชคทางด้านการงานนะคะ ตัวนี้ก็เขาเรียกว่าอย่างอาชีพที่แม่บอกไปก็คือเป็นพวกเกี่ยวกับความสวยความงาม ส่วนคุณผู้หญิงนะคะ ก็จะมีเสน่ห์ มีความเนื้อหอมเป็นผู้ เป็นพิเศษนะคะ มีคนที่เข้ามาพูดคุยด้วยเยอะแยะเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่า มีคนอยากเข้ามาติดต่อประสานงานเยอะแยะเลยนะคะ คุณผู้ คุณผู้ชายก็เหมือนกันเนาะ จะได้พบเจอสาวสวยนะคะ ใบที่สองนะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัว ใบที่สามนะคะ เป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังนะคะ สองใบนี้จะพูดพร้อมกัน เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องงานเนาะ มันก็เรื่องงานเรื่องเรียนธุรกิจนะคะ ก็อาจจะมีเหตุที่ล่าช้าไปบ้าง เนื่องจากว่า มีกฎเกณฑ์หลายๆอย่างนะคะที่เราต้องศึกษาและวิเคราะห์นะคะ ท่านที่มีเกณฑ์ไปเรียนนะคะ ต่างประเทศหรือเดินทาง ทำงานต่างประเทศอันนี้ก็ถือว่าดีนะคะ หรือบางธุรกิจนะก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกต่างๆนะคะ ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนนะคะ ธุรกิจเนาะมันก็มีคนช่วย support นะคะ มีคนคอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะ ก็จะ ประสบความสำเร็จอยู่นะคะ ใบที่สี่นะคะ เป็นพื้นฐานที่ส่งเสริมดวง ก็จะหยิบได้เป็นไพ่ The Star นะคะ ช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าสงบนิ่งนะคะ ทุกอย่างไม่หวือหวาเนาะ ก็เป็นเกี่ยวกับ กลางคืนนะคะ แล้วมันจะมีบางสิ่งบางอย่างก็คือความจริง ความจริงจะถูกเปิดเผยในสิ่งที่คุณไม่ต้องการให้ใครรับรู้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือน รูปผู้หญิงนะคะที่เปลือยนะ มันจะมีความจริงบางอย่างที่ถูกเปิดเผย ช่วงนี้อาจจะหาเวลาไปพักผ่อนนะคะ ไปพักผ่อนไปอะไรต่างๆนะ จะดีที่สุดนะ ดูเหมือนคุณจะปลงๆในชีวิตแล้วด้วย เมื่อยล้าเหนื่อยนะคะ ลองหยุดแล้วก็พักผ่อนเอาแรง นะคะ จะดีที่สุดอยู่ในช่วง ร่มเย็นเยือกเย็นนะ มันก็จะเป็นอะไรที่ ที่ให้เราคิดทบทวนในสิ่งต่างๆนะคะ ไปที่ห้านะคะ ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ ก็จะหยิบได้เป็นตัวไพ่ The Chariot ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นไพ่ขุนพลไพ่นักต่อสู้นะคะ ช่วงนี้มันอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคหลายๆ หลายๆอย่างเข้ามาถาโถมนะคะ แต่ก็ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพียงแค่คุณมีแรงกายแรงใจตั้งสตินะคะ มีสติมีความคิดให้รอบคอบ แต่ว่ามันก็จะมีดวงนะคะ ถูกโฉลกกับต่างชาติ หรือว่าคนที่มาจากแดนไกล หรือตัวคุณเองอาจจะได้เดินทางนะคะ เดินทางไปอีก อาจจะเป็น ข้ามจังหวัดหรือต่างประเทศไปเลยก็ได้นะคะ ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับ บริษัทที่มีนายจ้างเป็นต่างชาติ มีหัวหน้าเป็นต่างชาติ อันนี้ถือว่าถูกโฉลกนะคะ จะถูกโฉลกมากเลย ถ้าท่านมีเกณฑ์นะคะ ที่จะเดินทางไปต่างประเทศจะอยู่ได้นาน บางท่านก็ไปเรียน หรือไปทำงาน หรือไปเรื่องธุรกิจ อันนี้ถือว่าดีและก็ถูกโฉลกนะคะ ก็ เหนื่อยหน่อยนะ ไม่มีศึกใดที่ไม่ชนะนะคะ เพียงแค่คุณรอเวลาอีกสักระยะหนึ่งนะคะ เหนื่อยหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ใบที่หกนะคะ เป็นไพ่ อนาคตนะ ก็หยิบได้เป็นเก้าถ้วยนะคะ เป็นเรื่องความรักความคิดครอบครัวนะคะ ก็ ความรักที่มันเข้ามามันทำให้ เขาเรียกว่าช่วงนี้อาจจะมี Lucky in Love มีความรักเข้ามาเยอะ อาจจะมีให้ปวดหัวคิด เยอะไปหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับว่าเท่าไหร่ เพราะว่าเนื่องจากมันมีเยอะไง หรือบางท่านนะอาจจะแบบ เขาเรียกว่าเจ้าชู้เป็นนักรักอะนะคะ ไม่รู้จะเลือกใครมีเข้ามาเยอะเกิน หรือบางประเภทนะอาจจะเป็นทอมดี้เป็นคนที่แบบรักเพศเดียวกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นแง่บวกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหญิงชายอันนี้ก็ เนาะเลือกนิดนึงนะคะ อาจมีปวดหัว บ้างนะคะ ก็ดูให้ดีๆนะคะ คนที่เข้ามานะอาจจะเป็น รักที่แบบ ยังไม่ได้แบบถาวรมั่นคง แต่ก็มีความสุขใน ระดับหนึ่งนะคะ ใบที่เจ็ดนะคะ ตัวปัญหาสิ่งที่เราสงสัยนะ ก็จะหยิบได้เป็นไพ่ The Moon นะคะ ไพ่ตัวนี้ เขาเรียกว่าช่วงนี้ตัวคุณเองนะคะ ชาวราศีมีน มีความคิดวิตกกังวลอยู่มากทีเดียวนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ก็อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะ เพียงแค่เรารับมันแล้วก็ตั้งสติ เผชิญกับปัญหาที่มันถาโถมเข้ามาณตอนนี้นะ ไม่มีอะไรที่ผ่านไปไม่ได้นะคะ ก็ เขาเรียกว่ายังไงอะเนาะ มันจะมีพระจันทร์หลับเนาะ เป็นคนที่ใช้ความคิดเครียดกุ้มใจนะคะ ถือว่ามากเลยแหละ มันมีหลายปัญหาที่เข้ามานะ แต่ ก็เขาเรียกว่า มีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะ ลองเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ดูนะคะ เผื่อจะได้คำแนะนำหรือมีทางออกที่ดีนะคะ ใบที่แปดนะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้าง ก็จะหยิบได้เป็นตัว The Tower นะคะ ตัวนี้ท่านที่มีเกณฑ์ก่อสร้างต่อเติมบ้าน หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับงานก่อสร้างนะคะ ค้าขายอะไรก็ดีเกี่ยวกับพวกอิฐหินปูนทรายจะเป็นแง่บวก แต่ถ้าไม่ใช่นะ ช่วงนี้ก็ลองปรับเปลี่ยนมุมห้องนะคะ ย้ายของในห้องต่างๆ แก้เคล็ดนะคะ การเดินทางไกลหรือใกล้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ อาจจะมีชำรุดเสียหายบ้างเนาะ มันก็เป็นไปตามกาลเวลานะคะ แต่ถ้ามีโอกาสนะ ก็ให้ เร่งทำความดีนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมทางด้านศาสนาที่เรานับถือนะคะ ใบที่เก้านะคะ เป็นความคิดภายในใจก็หยิบได้เป็น เก้าเหรียญนะคะ เป็นเรื่องเงินค่ะ การเงินก็เริ่มมั่นคงพอหมุน หมุนหมุนคล่องอยู่นะคะ ถือว่ายังดีแต่ เมื่อมันมีแล้วก็ให้ เกี่ยวกับการใช้จ่ายหรืออะไรต่างๆบางทีมันอาจจะมีการใช้จ่ายในสิ่งที่คุณไม่อยากจ่ายแบบเป็นรายจ่ายที่จำเป็นนะคะ การร่วมหุ้น การร่วมหุ้นนะก็ยังยังไม่ควรร่วมหุ้นกับใครนะคะ แต่ท่านที่มีอยู่แล้วนะก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าจะเริ่มใหม่ทำใหม่นะ ก็รอไปก่อนอาจจะเป็นกลางเดือนนะกลางเดือนไปนะคะ แต่การเงินก็ยังถือว่าดีอยู่นะ ไม่ได้ขัดสนอะไรมากนะคะ ใบที่สิบนะคะ เป็นตัวสรุปนะ ก็หยิบได้เป็นเจ็ดถ้วยนะคะ ด้านความรักครอบครัวนะคะ เดือนนี้ชาวราศีเมษความรักจะเด่นนะ แต่เด่นไปในทางที่ปวดหัวนิดนึง เนื่องจากว่าตอนนี้คนเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะมาก มันขุ่นมัว มันไม่ชัดเจน เนื่องจากเดือนนี้เป็นมีอิทธิพลทางด้านความรัก ด้านนักรัก อืม เหมือนยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ คือมันเยอะอะ ก็ ก็อย่าทำให้ใครเสียใจละกันเนาะ มันมีมากมาย มีทั้ง อ่ะ คนที่โสดและคนที่ไม่โสดเข้ามาด้วย อ่า แต่ระวังนะคะ ถ้าคนไม่โสดเข้ามาเราก็จะทำผิดศีลธรรมมันก็ไม่ดีนะ ก็ให้ ระวังด้วยนะคะ ก็จะสรุปนะดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนะคะ อันดับหนึ่งเลยเป็นเรื่องความรักช่วงนี้นะคะ มี มีดวงเรื่องความรักนะ จะเจอคนที่ปิ๊งปังถูกใจอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเจอคนที่บุคลิกดีสวยนะคะ เพอร์เฟกต์ อ่ะ คุณผู้หญิงก็จะเนื้อหอมมีเสน่ห์ มีผู้ชายเข้ามาเยอะแยะ คือ เลือกไม่ถูกเลย คนที่มีอยู่แล้ว คนที่ยังแบบว่ามีคบคบกันอยู่ก็คบกันหลายคนน่ะ ก็เลยเลือกไม่ถูกว่าจะ อ่า จะคบใครจริงๆจังๆนะคะ ส่วนท่านที่ อ่า คบเพศเดียวกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นแง่บวกไป นะ ก็ อ่า มีความเครียดกุ้มใจอยู่ไม่น้อย นะคะ ส่วนเรื่องการงาน อ่า เรื่องการงานนะคะ ก็ ก็ถือว่าไหลลื่นไปได้ด้วยดี แต่ก็แอบคิดแอบเครียดอยู่นะคะ ท่านที่ติดต่อประสานงานกับต่างชาติ หรือทำบริษัทต่างชาติอันนี้จะถือว่าบวก ท่านที่จะไปเรียนนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศ หรือ เกณฑ์เดินทางไปทำงานต่างประเทศ อันนี้ก็อยู่ได้นานได้ยาวนะคะ ไม่มีปัญหาและอุปสรรคอะไร แต่ว่าเรื่องการเดินทางก็ให้ระมัดระวังนะคะ การเดินทางของเรานั่นแหละเนาะ ดู ดูให้ดีๆเช็คทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อาจจะหรือบางท่านนะคะ ช่วงนี้การเดินทางมันก็ ก็ดีนะเกี่ยวกับเกี่ยวกับพวกนำเข้าส่งออกแบบนี้นะคะ แต่ว่าเน้นท่านที่ทำงานทำงานเกี่ยวกับต่างชาตินี่คือดวงจะถูกโฉลกนะคะ หรือจะไปเรียน หรือในที่โรงเรียนมีเพื่อนต่างชาตินะ ก็ ถูกโฉลกนะ การเงินนะคะ การเงินถือว่ายังคล่องมืออยู่หมุนได้คล่องนะคะ ถามว่ามีโชคไหมพอมีบ้างนะคะ แต่ยังไม่ควร ร่วมหุ้นกับใครนะคะ ด้านสุขภาพช่วงนี้ก็มีภาวะที่เครียด เครียดมากๆ ปวดหัว ช่วงนี้ควรหาเวลาไปพักผ่อนนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับ ในสถานที่ที่มันเย็นๆ มีน้ำนะคะ ทะเลน้ำตกมีอะไรต่างๆ บึงอะไรเนี่ย เออ มัน มันจะทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ คุณรู้สึกดีอยู่นะ ก็ คำแนะนำนะคะ เดือนนี้ก็ปรับเปลี่ยนจัดห้องใหม่เนาะ เอาฤกษ์เอาชัยแก้เคล็ดนิดนึง แล้วก็ระมัดระวังเรื่องการเดินทางนี่แหละนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ให้ผ่านพ้นอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ สวัสดีค่ะ